ในระหว่างใต้มดในเบอร์พัน
นี่ครับ
โฉมเลว
ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกหน่อยเดี๋ยวมันนั้น
โฉมเลวโฉมเลว
โชกโชก
ก็เบอร์พันด้วย
ฮะ
ดีจะตื่นเต้นดีกินวันนี้
ได้เก็บได้หน่อย
ไปเพื่อเบรกเราอีกแล้วยัง
ชมพู ติดชมพูเดียวมาแล้ว มาเนี่ยผ่ามือจิกมานี่โอ้ฉายาได้ก็
ฮะ
ฉายาได้ก็
อีกพันไม้
ไปกินข้าวหมาย
พันบิวเองเหรอ พันเปลี่ยน
พี่อ๊อฟปล่อยมาเลยพี่อ๊อฟปล่อยมาเลยเอ้ย เราแหมไม่มีใครอยู่ข้างไทยอย่าเป็นมดติ มาเลยปล่อยมาเลยสายหม้อแค่ปล่อยมาเดี๋ยวได้ต้องกันคนละข้าง
เอา ข้อมาดิ
ก็
เดี๋ยวจับมือจับข้างกันมาเลย
ขอพ่อด้วย
นั่นเหรอ
หนุก
เมื่อวานกินชาย แล้ววันนี้กินไหนอ่ะ
วันนี้กินหยอเลย
เมื่อวานกินชายเหรอ วันนี้กินกระเทยมั้ง
เอากินแต่คนขี้เลไง
ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้ว มาดูคนหล่อ
มีลูกปลานะพอได้เฝ้านะ แล้วไม่ชักลูกเยี่ยมามั่งเหรอ
ได้ครับ
กินได้
เย็บหน่อยไอ้นวดลาเนี่ยมันขึ้นมาถึงอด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 
จับ
มองวะ
ตัวที่สองพี่ดำครับตัวที่สองพี่ดำครับ
มันไปนู่นเลย
เป้า
ครับผม
ไว้จอยเนี่ย
ระวังระวังใส่
ดูจิบได้ได้
สมอง
ไม่พูด
มาถึงนี่ก็ได้
ระวัง
ระวัง
ไม่พูดนะ
เด็กได้ ว้าจะไปใส่ด้วย
กินวัวเรากิน เอาดีเรากินเลย
ต้องนำไปให้แล้วนำไปให้ เดี๋ยวเราเชื่อเต้น
กินตรงนั้นออกไปเลยนะ ที่วัวด้วยนั่นเลย
ก็จะเพดันตีไปไทยเลยเดี๋ยว
นี่ นี่
เอาไปต้มมาม่าเลย เกี่ยวผือกุ้งสายนี่
ปลากองนี้มันกินแต่คนขี้เล่ บอกให้
เสียงดังเสียงดังเฮ้ย
ไอ้ไต่ออฟมาขี้เล่กว่าเพื่อน
ใจเยอะ
เรามาวัดกันที่เมียดีกว่าพี่อ๊อฟ เราวัดที่เมียดีกว่า ปลากินไม่กิน พูดไปก็ไม่ วัดที่เมียดีกว่า นี่
แม่มัน ก็มันลองอ๊อบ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 
รับ
มันต้องเล่นของจริงอ่ะถึงจะ นะ
ใช่หนังหมอไม่เลย
นี่ก่อนต้นมีตาเบ็ดน้องก่อนนี่
อยู่นี่ลูก
โอ้เยอะตายหลายตัวแล้ว
ตอนนี้มันโดนน้ำมันนะ
มาเดี๋ยวได้กลับบ้านก่อนเมียเลย
ปาก ตบปากเลยดิ
แล้วนั่นตันเรกับหัวอยู่เนี่ย ที่แดงฉันเนอะ
ไอ้กับหัว
แล้วตาอยู่บนใช่
ไอ้ปลาไม่ใช่มัน
พี่บ้องผักกันแน่
ใช่เผาไปได้
ตัวเป็นใหญ่
นุกอะไรแบบนี้มันนะนุก
เอาไป
มาแล้วมาแล้วนี่ครับออกมาแล้ว
ช่วย ปลามา ใส่หม้อ เอาไป
ท่านจ้านักตายกันนะ
ผมได้ทางซ้ายทางขวา
เออแต่หลอกว่าผมได้ใส่ว่า
ได้
แต่
โอ้ตัวช่วยไว้ตัวนี้เว้ย
สาย สปริงได้
ตัวช่วย
โอ้ตัวใหญ่เว้ย ครับเรียบร้อยครับเรียบ
เอาแจ็คก้อยไปดิเอาแจ็คก้อยไป
อ๋อเดี๋ยวเขาถ่ายรูป
นี่เหมือนฟรีนะตัวปลานี่นะ ไม่ใช่ว่าเนื้อมันเนื้อก็ที่มันม้วนเนื้อสีมันดิ่งๆเฉยๆนิ่งๆ ต่อตัวเจ๊งนะ ไหวกัน
ใจเย็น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 
อย่าพูดเปล่าพี่ป้องอย่าพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูด
ไหนแกจะหวาพ่อไง
โอ้ช่วยว่าใจนี่ว่าใจช่วย
โอ้ยแม่เกี่ยวกับกระดูกอะไร
แหมไม่ได้วาซาบิมากินมันดีเจภูมิ โก้ใส่ถุงเลยโก้ใส่ถุงเลย เราไม่ต้องพอเลย อยู่นาน
มาไหนกัน
บีจี
อ๋อมีกี่
พันนะนะป้องอ่ะ
ปลามันก็รู้กันว่าใครเจ้าของหน้าตาพอเพื่อ
ไม่ต้อง
ค่อยดีค่อยดีไม่ชัด
มามามาค่อยทางมาแล้ว
โอเคเนี่ย
อย่าแกอัดแกนั้นแรง
ต้องรู้ว่าใครเจ้าของกันปลาไม่ใช่ว่า โอ้โหเหนื่อยเว้ย เหนื่อยเว้ย กินร้อนในตำนานเนาะ ระวังใต้ขาด้วย
นี่ว่าไงนี่นะหาเพื่อน
สายมันคาดก็
เพื่อนเดินก็ถางเสื้อก็
โอเค
ไปแล้วนี่
ดำถือ
เนี่ยนี่ถ่ายแถวนี้เลย เนี่ย
ไปนี่แหละ
เข้ามาแล้ว
ถึงตายที่ซ้าย ถึงกับปลาหน้าตะวันตะวัน
อะไรเจ๊กอะไรปลาทำไม
นะ มันรู้กันนะแต่ว่ามันปลาให้สมศักดิ์ศรีเออกินเนี่ย ใส่นายเดียวเว้ยระวังเว้ย
ครับ
เอ้ยหน้าตายักษ์
เขาไม่เป็นภาระ
เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวข้าวนะ
เราไม่ติดเหรอ เรามุนมา
เนี่ยไม่ได้อ๋อนี่ ได้ยัง
ดักจะพายเลย
นั่นแหละ7 โลว่า ขันตามที่
เดี๋ยวถอยไป ถอยไป
ก็ถึงไหนถึงไหนถึงไหน
ม้วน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 ให้ถึงม้วน
เรือคันนี้
นี่ เป็นแต้มครับเป็นแต้มครับ
หน่อย
คัน
จอยอ่ะอ่ะ
แค่นี้ก็ของกัน ข้านเลยเรียกว่าข้านเลย เรียกว่าข้าน โอ้โหมาได้
พันว่า
มีกด ไม่ได้เลย โอ้โหวันนี้กูชาตามเลยเว้ย
ปัดแล้วอ่ะพี่ ไอ้พันก็ปล่อยไม่ได้เช็คเกียร์ก่อนนะ โอ้ เพราะว่าส่วนหมาเกียร์มันจะไป
แข้งของ ไม่ตาหยอดตาถึงจับด้วย ไม่เลยถอยหลังไปถอยหลังถอยหลัง อันมาก่อนอันมาก่อน ไม่โอ้โหโอ้โหไหนกูช้านี่อย่างนี้ ปลานี่ไม่
หาจิ๊กเอง
ไม่ติดขึ้นมา
จิกพันไม้
เขาเลี่ยมแล้วบิดเข้าเลี่ยมเลย
กินหุ่นแบบนั้นเลยนะ
บิดเข้าเลี่ยมเลย
สูน้ำสีแค่กินกันหน่อยนะ อุ้ยหน้าพี่
ไหนดูไหนดูไหน
รอบุปันยัย
เบอร์พันต้องอีแม็กเบอร์พัน อีแม็กดับถูก ไปเก็บ
เอาเรือผูกรวมกันเลยนะ
รอไว้เจ๊ก่อน
ครับ
อย่ามานี่ใช่โย่โย่โย่ โย่เลยเดี๋ยว
ไอ้คำนี้ก็ซื้อไม่ได้เออ
ดีนะ วันนี้ไข่ดำอัดคนเดียว
ห้าแล้วเนาะนี่ห้าทีแล้วกินไข่ดำรุดช่อง
โอ้สี่
รุดช่องได้ช่อง
ลูกซ่องนะ
รุดช่องได้ช่องนี่สี่ห้าแล้ว
ได้ดูเนี่ย
เออเดี๋ยว
โอ้โห หลอกมันเบอร์พันมันแต่มันเบอร์2,000ไม่เท่าไรนี่ แต่ว่า คืนมา คืนมาคืนมาเดี๋ยวมันก็ปากฉีกอีก
กินสองสามทีนะ
สี่ที เราต้องเปลี่ยนสายจกแล้ว
ต้นไปชอบ ตีเลยยัน
หนึ่ง
เบอร์เด้อ กันกับปืนด้วย
ไม่ไกลหรืออย่างเยอะ
กลาง ปรับไปข้างหลังเดี๋ยว ปรับไปข้าง กันกับปืนนี่
คนอื่นติ๊กไม่กินนะ
เมื่อกี้บอกอยู่ที่ช่วยตอนนี้กูไม่อยู่ฉายคนเดียวแล้ว
น้ำกี่แล้วก็ โอ้ยที่ฟ้องเหรอ
กูหนังในจากกูป่า
ก็ดูกันกับพี่อ้ำฟองแล้วมั้ย <laughs> ขี้
ถึงไหน
เจอกันไปเจ๊ตรงน้ำ
มีเอา ไปใช้ก่อนนะ
มาแล้ว ต้องเยอะเลยมั้ย
เดี๋ยวนี้ได้หมดเลย
ใช้มือเยอะมือเยอะ
ความชัวร์ว่า ของจอยเยอะหมดเลย เสียบเลยหอยเสียบ
ต่อสามที
ออดออดออด
ใหญ่ตัวแล้วครับ
โอ้ยไม่ช่วยมัน3 โลว่า
ไปได้ไหม
ครับ
ตะข้อตะข้อจ้าตะข้อ เดี๋ยวขึ้นมา
ฮะ
โอ้กิน2 เซนเลย
อะไรอ่ะ
มันเล่นไม่ได้เนาะ
โอ้ โห มีคนแทงนกเหรอ
อ๋อติดติด
มานี่เร็ว
เต็มงนนี้อ่ะ อ๋อตัวเถอะไม่ใช่
กินกงจางก็ตาย
นั่นแหละ
เลิกแล้วเหรอ
โอ้ถ่ายรูปรูปไป
เราได้ทำเป็นภาพม้วน
ม้วนให้ดีนะเอามือซ้ายจับกันไอ้จับนี่ก่อนนะ
ถอดเข้ามา
ดูหลังของบัตร
เอากับลูก
กินกินกินนี่วะ
เอามาเยอะเกิน
อ๋อแจ้งเกิดตอนนี้ใช่ไหม
เอาเลยพี่
ต้องได้รูปนี้ด้วย ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
มีย่อแล้วไม่ย่อ ถอยนั่งดุดกันมานี่เลยเอา
อ๋อ